ครับ สวัสดีครับ ผม ชัยพรใจสุขครับ ประธานกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์สว่างนะครับ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์สว่างเริ่มแรกนะครับ ก็ได้ รวบรวมสมาชิกนะครับ ประมาณห้าสิบคนนะครับ เพื่อ จัดตั้งกลุ่มนะครับ ครั้งแรกไปจดทะเบียน เป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับ ได้เลข ทะเบียนที่อบหกสี่ทับสองห้าสี่ห้านะครับ ครั้งแรกนะครับ แล้วก็มาทำกิจกรรมนะครับ ในการปลูกหญ้านะครับ ได้ เงินงบประมาณนะครับ เงินกระตุ้นเศรษฐกิจปีสี่ห้านะครับ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาทนี่แหละครับ ก็มาให้สมาชิก กู้ยืมไปเพื่อเป็นทุนนะครับ ในการซื้อหาเมล็ดพันธุ์นะครับ ในการจ้างไถนะครับ มาปลูกหญ้านะครับ เพื่อเลี้ยงสัตว์นะครับ ทีนี้เกษตรกรเลี้ยงสัตว์สว่างของเรานะครับ ก็ ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์แล้ว ทีนี้หญ้า มันมากก็เลยแบ่งขายมั่งนะครับ ทุกวันนี้นะครับ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์สว่างก็ มีจิตกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ให้เกษตรกรเรานะครับ ให้สมาชิกเราก็คือ มี เงินกู้นะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ สามแสน นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ให้สมาชิกกู้ยืมนะครับ สมาชิกทั้งหมดเดี๋ยวนี้ แปดสิบเจ็ด รายนะครับ กู้ยืมเกือบทั้งหมดนะครับ ประมาณล้านเจ็ดนะครับ ปีนี้ที่ที่จ่ายไปนะครับ ก็เพื่อให้เกษตรกรเราไปปลูกหญ้านะครับ แล้วก็ ซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์วัวมาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าชาวบ้านของเรานะครับ ก็เลี้ยงวัวปลูกหญ้านะครับ ก็ถือว่ามีรายได้ที่ดีนะครับวันหนึ่งเกี่ยวหญ้าขายนะครับ ก็ประมาณตกคนละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อวันนะครับ ต่อคนนะครับ ตัวนี้ หญ้าที่ปลูกนะครับ ก็มีหญ้ากินีสีม่วงนะครับ กินีมูริเวอร์นะครับ แล้วก็มีกินีมอมาซ่าด้วยนะครับ ก็เกี่ยวขายกันนะครับ ทำเป็นมัดนะครับ ทำเป็นมัดห้ากรัมนะครับ ต่อมัดอ่านะครับ มัดหนึ่งนี่ก็ตกอยู่ประมาณสัก สามสี่ โลนะครับ ขายเป็นมัดนะครับ ตกกิโลละเกือบสองบาทนะครับ บาทกว่าๆนะครับ แต่เขาจะขาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มัดต่อร้อยบาทนะครับพ่อค้าก็มีฟาร์มวัวนะครับที่มาซื้อประจำนะครับ แล้วก็พ่อค้าคนกลางมาจากจังหวัดอุบลนะครับ มารับซื้อ แล้วก็ไปขาย ทั่วจังหวัดอุบลนะครับหญ้าของเราก็ดีนะครับก็คือปลูกครั้งเดียวนะครับมันก็จะเกี่ยวได้อยู่ประมาณสัก สี่ห้า ปีนะครับตัวนี้เพราะว่า สามสิบถึงสี่สิบห้าวันเกี่ยวครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าในฤดูฝนนี่ก็จะไม่ถึงสามสิบวันนะครับก็จะเกี่ยวนะครับมันจะจะขึ้นเร็วนะครับแล้วก็มีหญ้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ปลูก อ่าก็คือ เนเปียนะครับเนเปียนี่ก็ จะขายเป็นตันนะครับเนเปียนี่มันจะเป็นเหมือนลำอ้อยนะครับตัวนี้ อ่าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ เนเปียปากช่องหนึ่งเขาจะขายอยู่ ตันละ หนึ่งพันบาทนะครับตกกิโลละหนึ่งบาทนะครับตัวนี้ก็ส่วนมากก็ฟาร์มวัวใหญ่ๆนะครับที่ที่เขารับซื้อนะครับเขาจะ ซื้อไปเป็นตันนะครับบางบางเจ้าก็ห้าสิบตัวถึงร้อยตัวนะครับเขาจะจะมารับกับที่เลยครับตัวนี้ นะครับ ถือว่ามีรายได้ดีนะครับตรงนี้อยู่กับบ้านนะครับวันละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทก็ถือว่าอยู่ได้นะครับ กิจกรรมในการแปรรูปนะครับเดี๋ยวนี้เราก็ยังยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าถ้าจะแปรรูปเป็นหญ้าหมักหญ้าอบก็ยัง คือขายแต่หญ้าสดก็ไม่พอแล้วนะครับตัวนี้ อนาคตข้างหน้านะครับว่าจะทำเป็นตลาดหญ้าอยู่นะครับอยู่ปากทางเข้าบ้านทุ่งเพียงนะครับ กำลังดูพื้นที่อยู่นะครับจะทำเป็น ตลาดหญ้าสดนะครับตรงนี้ ก็ถือว่าให้พี่น้องเกษตรกรของชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับมีรายได้นะครับไม่ต้องออกไปทำงาน นอกพื้นที่นะครับอยู่กับบ้านนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้โรคโควิดก็มาแรงนะครับก็ถือว่า ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรเรา มีอาชีพนะครับอยู่กับบ้านนะครับทำงานอยู่กับบ้านมีรายได้ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทก็ถือว่าอยู่ได้นะครับต่อไปในอนาคตก็จะพา พี่น้องสมาชิกทำเป็นหญ้าแปรรูปนะครับหญ้าหมักหญ้าอบแห้งนะครับตรงนี้ เพื่อให้มันหลากหลายนะครับแปรรูปให้มันเก็บไว้ได้นานนะครับ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์สว่างนะครับ มี หญ้าอาหารสัตว์นะครับจำหน่ายนะครับ มีจุด บริการพี่น้องนะครับ ที่หนึ่งก็คือปากทางบ้านทุ่งเพียงนะครับตำบลสว่างนะครับอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือ ประสานผมได้นะครับนายชัยพรใจสุขนะครับ ประธานกลุ่มนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ครับ ขอบคุณครับ